นายชัยสิริศักดิ์สุวรรณผู้จัดการร้านค้าของเก่าโยนภาพเขียนสีน้ำมันภาพหนึ่งลงไปกลางห้องอย่างหัวเสียพร้อมกับบริพาทออกมาด้วยเสียงดังลั่นสนั่นห้อง ไอ้บ้าให้มันไปเขียนภาพวิวสวยๆงามๆดันไปเขียนรูปผีสางนางไม้ที่ไหนมาก็ไม่รู้มันไม่น่าจะเป็นรูปคนเลยดันเขียนมาได้เสียทั้งเงินเสียทั้งทองผ้าใบเอ่ยสีเอ่ยค่าเช่าบ้านเอ่ยค่าแรงเอ่ยบ้าบ้าไอ้หมอนิพนธ์นี่ถ้าไม่บ้าก็ใกล้เข้าไปเต็มทีแล้ว เขาเขียนรูปอะไรมาล่ะคะ กาญจนาเลขานุการสาวของผู้จัดการถามแล้วก็ลุกไปเก็บภาพนั้นขึ้นมาพิจารณา เนี่ยเหรอคะภาพวิวที่ผู้จัดการให้เขาไปเขียนหล่อนพูดแล้วก็หัวเราะอย่างขบขัน <laughs> ก็คงจะจริงอย่างที่ผู้จัดการว่านั่นแหละนะคะ มันน่าจะเป็นรูปผีมากกว่ารูปวิวนะคะเนี่ย จะเป็นภาพแอบแทร็กแบบสมัยใหม่ก็ไม่ใช่ ผู้จัดการรับเอารูปนั้นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันไปเอารูปเขียนนี่มาจากใคร ก็คงเขียนขึ้นตามมโนภาพของเขาเองนั่นแหละค่ะแม่เลขานุการตอบ ผู้จัดการเดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด คุณช่วยร่างจดหมายไปถึงนายบ้าบอคอแตกคนนี้ที บอกเขาบอกว่าให้เขาเขียนภาพวิวที่ผมต้องการไม่ใช่ภาพภูตผีปีศาจอย่างที่เขาส่งมาให้ผมถ้าอาทิตย์หน้าผมไม่ได้ภาพวิวอย่างน้อยหนึ่งภาพผมจะเลิกจ้างเขาทันที แม่เลขานุการสาวรับคำสั่งแล้วก็ร่างจดหมายไปตามที่ผู้จัดการต้องการจะให้เป็นไปเช่นนั้นและก็รีบส่งไปรษณีย์ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีทันทีเพราะนิพนธ์จิตรกรฝีมือเยี่ยมได้ถูกส่งไปเขียนภาพแม่น้ำแควอยู่ที่นั่น แต่ในอาทิตย์ที่ผู้จัดการยื่นคำขาดไปนั่นเองเลขานุการของเขาก็ได้รับภาพเขียนสีน้ำมันจากนิพนธ์อีกภาพหนึ่งซึ่งห่อกระดาษมาเป็นอย่างดี หล่อนได้เอาภาพนี้ไปเสนอผู้จัดการก่อนที่จะแก้กระดาษที่ห่อมันออกแต่เมื่อแก้ออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามันหาใช่ภาพวิวแม่น้ำแควที่เขาต้องการไม่แต่กลับเป็นภาพใบหน้าของมนุษย์ที่น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งไปกว่าภาพแรกที่เขาส่งมาซึ่งผู้จัดการขว้างลงไปกับพื้นห้องทันที เอาอีกแล้วไอ้หมอนี่มันล้อเล่นหรือไงเนี่ยคุณกาญจนาบอกให้มันเขียนภาพวิวมันเขียนรูปผีมาให้ฉันอีกแล้ว กาญจนาเลขานุการหยิบภาพสีน้ำมันแผ่นนั้นขึ้นมาดูพอหล่อนเห็นก็ทิ้งภาพนั้นให้หลุดมือลงทันทีพร้อมกับถอยห่างออกมาและมีสีหน้าแสดงความหวาดกลัวต่อภาพนั้นมากจนผู้จัดการสงสัย อะไรกันคุณกาญจนา ก็รูปนี้นะสิคะ มันเหมือนผีค่ะเหมือนผีจริงๆน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินรูปแรกที่เขาส่งมายังไม่น่ากลัวเท่านี้เลยนะคะ ผู้จัดการหยุดบริพาทและหยิบภาพนั้นขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จริง จริงของคุณ มันน่าจะเป็นผี ไม่ใช่คนแน่ๆแต่อยากจะรู้จังเลยว่ามันเขียนทำไม ภาพสีน้ำมันภาพนี้เป็นภาพใบหน้าของมนุษย์ที่มีแค่คอรูปหน้าสี่เหลี่ยมหูกลางหน้าผากกว้างดวงตาทั้งคู่ลึกและโตจ้องเขม็งมายังผู้ที่ดูภาพนี้อยู่ทุกคนปากกว้างและแบะท่าทางคล้ายกำลังจะพูดอะไรสักอย่างไม่สวมเสื้อผมบนศีรษะตัดเกรียนเป็นใบหน้าของมนุษย์ที่ทะมึงทึงคล้ายกับว่ากำลังโกรธแค้นอย่างเหลือที่จะระงับไว้ได้ ผู้จัดการบ่นพึมพำว่า ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเนี่ยมันเป็นรูปใครแล้วเขาเขียนมาทำไม ผู้จัดการไม่ได้สังเกตบ้างเหรอคะว่ามันเป็นภาพเดียวกับภาพแรกที่เขาส่งมา แต่ว่าภาพนั้นยังไม่สมบูรณ์คล้ายกับว่าเขาเห็นไม่ชัดหรือไม่ถนัด หรือว่าในระยะที่รวดเร็วเกินไปจนเขียนไม่ทัน ผู้จัดการต้องพิจารณาภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งและจึงครางออกมาเบาๆ จริงสิรูปเดียวกันแต่รูปนี้เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์กว่า เขามีจดหมายมาด้วยนี่คะผู้จัดการลองอ่านดูสิคะบางทีอาจจะทราบว่าเป็นรูปของใคร เลขานุการสาวพูดแล้วก็ส่งซองจดหมายซึ่งจ่าหน้าซองถึงผู้จัดการเขารับไปฉีกซองออกอ่าน มันเป็นเพียงข้อความสั้นๆว่า เขามาทุกคืนเขียนได้เท่านี้ แล้วก็ลงชื่อนิพนธ์ซึ่งเกือบจะไม่เป็นตัวหนังสือ ผมไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่ายังไง เขาคำนี้หมายถึงใคร และมาทำไมทุกคืน อาจจะเป็นขโมยก็ได้เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวนี่คะ แม่เลขาออกความเห็น ทางที่ดีดิฉันว่าผู้จัดการควรจะขึ้นไปดูแลเขาบ้างแล้วก็จะได้เรื่องราวทั้งหมดค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ตอนหลังที่ผู้จัดการของนิพนธ์จิตรกรฝีมือดีได้จดหมายไปถึงผู้จัดการของเขาที่กรุงเทพ นิพนธ์ได้ถูกผู้จัดการทางร้านค้าของเก่าคนนี้ว่าจ้างให้ออกไปเขียนภาพวิวแม่น้ำแควในมุมต่างๆเพราะที่นั่นสวยมาก และวิวเหล่านี้ชาวต่างประเทศต้องการและมักซื้อไปด้วยราคาแพงเพราะฉะนั้นเขาจึงว่าจ้างนิพนธ์ซึ่งเป็นช่างเขียนฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งให้ออกมานอนค้างอ้างแรมอยู่ที่ริมแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี โดยว่าเช่าบ้านหลังหนึ่งให้เป็นที่พักอาศัยตลอดเวลาที่เขามาวาดภาพอยู่ที่นี่ บ้านที่เช่าอยู่เป็นบ้านเก่าแก่แต่ควรจะเรียกว่าตึกดีกว่าเพราะว่ามีการก่ออิฐถือปูนตามตำราช่างสมัยเก่าเพราะแบบแปลนของบ้านนี้จึงเป็นแต่รูปสี่เหลี่ยมทึบๆมีหน้าต่างอยู่ห่างๆกันรอบๆบ้านมีต้นมะม่วงและต้นจามจุรีขึ้นปกคลุมหนาแน่น ภายในบ้านก็ไม่มีอะไรตกแต่งเลยนอกจากห้องว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง ตาแสงคนดูแลบ้านบอกกับนิพนธ์ในวันแรกที่เขามาเช่าว่า ท่านเจ้าของบ้านน่ะท่านเป็นถึงเจ้าพระยานะครับผมจำได้ว่าแต่เจ้าพระยาพิชิตอะไรก็ไม่ทราบแต่ก็เป็นมรดกตกทอดกันมานานแล้วครับผมเองก็ไม่ทราบอะไรมากมายเขาจ้างมาเฝ้าก็เฝ้าไปตามหน้าที่เท่านั้นแหละครับ นิพนธ์มองไปรอบๆบ้านแล้วจึงเดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าต่างมองดูทิวทัศน์ภายนอกอยู่สักครู่จึงหันมาตอบคนเฝ้าบ้าน ความจริงถ้าบ้านนี้มองไม่เห็นแม่น้ำแควที่ฉันต้องการมันก็เป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันก็จะอยู่เพียงไม่กี่วันเท่านั้นแหละ เขาพูดเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามา มองไปที่ประตูห้องห้องหนึ่งซึ่งลั่นกุญแจทองเหลืองดอกเบอเร่อหันมาถามคนเฝ้าว่า นั่นห้องอะไร แกสั่นศีรษะปฏิเสธผมก็ไม่ทราบครับว่าห้องอะไรตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เห็นปิดอยู่อย่างนี้แหละครับ เปิดเข้าไปดูได้ไหม ผมว่าอย่าดีกว่าครับ แกตอบตะกุกตะกัก อย่าเข้าไปเลยครับเขาเก็บข้าวของอะไรไว้บ้างก็ไม่ทราบเดี๋ยวของเขาหายสูญไปผมจะเดือดร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งกุญแจก็ไม่ได้อยู่ที่ผมถ้าคุณขี้เกียจขึ้นไปนอนข้างบนก็เอาเตียงมาตั้งตรงหน้าต่างนี้ก็ได้นะครับมุ้งก็ไม่ต้องการที่นี่ไม่มียุงหาทำยายาก งั้นก็ดีกว่ากรุงเทพนะสิครับนิพนธ์พูดแล้วก็หัวเราะ ที่กรุงเทพน่ะมีชุมอยู่2อย่างก็คือยุงกับเด็กขายลอตเตอรี่งั้นก็ดีแล้วครับลุงช่วยเอาเตียงมาตั้งให้ฉันที่นี่ด้วยยังไงเดี๋ยวฉันจะเขียนภาพจากหน้าต่างตรงนี้สักภาพหนึ่งก่อนที่จะออกไปเขียนข้างนอก วันนั้นนิพนธ์ไม่ได้เขียนภาพอะไรเลยเพราะเขาต้องเดินทางมาเหนื่อยๆพอตกค่ำคนดูแลก็จุดตะเกียงมาให้2ดวงดวงหนึ่งแขวนไว้กลางห้องอีกดวงหนึ่งตั้งไว้บนโต๊ะใกล้ๆกับเตียงนอนแล้วแกก็กลับออกไปเมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษหลังจากที่สนทนากันอยู่ครู่ใหญ่ๆนิพนธ์ใช้เวลาว่างตอนนี้เตรียมขาหยั่งและแผ่นผ้าใบพร้อมทั้งสีและพู่กันไว้สำหรับตอนเช้าวันรุ่งขึ้นโดยเขาตั้งใจจะเขียนภาพวิวแม่น้ำที่โค้งเป็นรูปข้อศอกตอนนี้ด้วยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ครั้งแรกที่เริ่มส่องแสงลงมาถึงที่ตรงนั้นมันจะเป็นทัศนียภาพที่งดงามยิ่งนัก และเมื่อตระเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ล้มตัวลงนอน ตะเกียงดวงที่ติดตั้งอยู่บนโต๊ะก็ถูกเป่าให้ดับไปซึ่งยังคงเหลือดวงที่แขวนริบหรี่อยู่กลางห้องอีกเพียงแค่ดวงเดียว แม้จะเป็นเวลาไม่ดึกนักแต่มันก็ช่างเงียบวังเวงอะไรเช่นนั้น บ้านหลังนี้ปลูกอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ไกลออกไปจากสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่างน้อย2 กิโลเมตรแต่ยังมีทางรถยนต์ที่พอจะไปถึง น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวมีแต่เสียงน้ำไหลอย่างเดียวเท่านั้นที่ได้ยินอยู่อย่างนี้ นอกจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเพราะฉะนั้นนิพนธ์ก็หลับไปได้อย่างง่ายดายเพราะความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวของท้องที่ริมแม่น้ำแห่งนี้ และไม่รู้ว่ากี่ทุ่มกี่ยามแต่จิตรกรฝีมือดีผู้นี้ก็ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามีลมแรงพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างทำให้รู้สึกเย็นไปทั้งตัว เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งก็เห็นว่าตะเกียงที่แขวนอยู่กลางห้องยังคงจุดริบหรี่อยู่แต่ก็พอจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องได้ถนัดชัดเจนแต่เขาก็ไม่ได้เห็นอะไรที่แปลกไปกว่าที่เคยเห็นอยู่แล้ว แต่พอจะล้มตัวลงนอนต่อก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งที่ทำให้เขาต้องกลับขึ้นนั่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เงี่ยหูฟังว่ามันเป็นเสียงอะไรและดังมาจากไหน เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งสังเกตได้ว่าจะต้องสวมรองเท้าเพราะว่าเดินดังกว่าเท้าเปล่า เสียงนี้ดังออกมาจากห้องที่ปิดประตูลั่นกลอนกุญแจดอกใหญ่อยู่นั่นเองแต่นิพนธ์ก็ไม่นึกว่าจะเป็นเสียงคนเข้าไปอยู่ในห้องนั้นได้จริงๆนอกจากเสียงหนูหรือเสียงนกเค้าแมวที่เอาสัตว์จำพวกนกหรือว่าหนูขึ้นมากินบนเพดานและการจิกกินของมันก็ทำให้เกิดเสียงคล้ายกับฝีเท้าของคนเดินก็เลยล้มตัวลงนอนพยายามที่จะหลับต่อไปแต่ก็หลับลงไปไม่ได้เพราะว่าพอหัวถึงหมอนนิพนธ์เองก็ต้องสะดุ้งตกใจอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเขาจะเป็นคนกล้าอย่างประหลาดที่จะสามารถเข้ามานอนอยู่ได้เพียงลำพังคนเดียวในบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นับแรมปีเช่นนี้ แต่ว่าเสียงต่างๆที่ไม่นึกว่าจะได้ยินก็ทำให้ตกอกตกใจเป็นธรรมดา มันเป็นเสียงคล้ายกับคนไขกุญแจห้อง และก็มีอยู่ห้องเดียวเท่านั้นที่ลั่นกุญแจคือห้องที่ผู้ดูแลห้ามไม่ให้เข้าไปในห้องนั้นและสามารถมองเห็นได้ถนัดชัดเจนจากเตียงนอนที่เขากำลังลุกขึ้นไปนั่งมองดูด้วยความตื่นเต้นว่าใครกำลังจะออกมาจากประตูห้องนั้น เขาพยายามถามตัวเองว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่เพราะห้องนั้นไม่มีใครอยู่ซ้ำยังปิดตายมานับแรมปี และถ้าหากไม่ใช่คนธรรมดาจะเป็นอะไรไป นิพนธ์อยากจะตะโกนร้องเรียกใครต่อใครให้เข้ามาช่วยเหลือเขาหรืออย่างน้อยก็เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจที่จะเผชิญกับใครก็ตามที่กำลังจะออกมาจากห้องนั้นค้างคาว 2-3 ตัวบินฟึบฟับเข้ามาทางหน้าต่างห้องทำให้นิพนธ์สะดุ้งสุดตัวเพราะความตกใจ แล้วดวงตาทั้งคู่ก็หันกลับไปจ้องอยู่ที่ประตูห้องซึ่งตอนนี้มันกำลังแง้มออกมา แง้มออกมา จิตรกรใหญ่เกือบจะต้องหยุดหายใจเพราะสิ่งหนึ่งปรากฏแก่สายตาด้วยการเปิดประตูห้องนั้นออกมายืนอยู่นิ่งๆหน้าห้อง มันเป็นร่างของชายกลางคนอายุราว60ปีเศษผมหงอกขาวโพลนไปทั้งหัวสีหน้าเคร่งเครียดแสดงถึงความไม่พอใจซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเข้าไปอยู่ในบ้านนี้ก็ได้ ดวงตาทั้งสองข้างเบิกกว้างแล้วจ้องตรงมาที่นิพนธ์ซึ่งขณะนี้เขาเองจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากำลังอยู่ที่ไหน ร่างนี้ยืนนิ่งอยู่นานโดยปราศจากการเคลื่อนไหวเพราะเหตุนี้เองช่างเขียนเอกของเราจึงมีโอกาสเรียกเอาความกล้ากลับคืนมาได้บ้าง เขาพยายามปัดเป่าความกลัวให้หายไปได้บ้างอย่างน้อยก็พอมีจิตใจที่จะสังเกตรูปร่างลักษณะของชายผู้นี้ เครื่องแต่งกายเท่าที่เขาจำได้ชายชราคนนี้สวมเสื้อสีแดงเลือดนก มีเหรียญตราประดับอยู่เต็มอกเหมือนกับนายทหารชั้นนายพลแต่งกายเต็มยศ กางเกงสีดำมีแถบแดงตัดกับเสื้อสีแดงเข้มทำให้ภาพนี้เด่นอยู่ท่ามกลางแสงสลัวของตะเกียงที่ถูกจุดไว้กลางห้อง มันเป็นใบหน้าของบุรุษผู้มีความมานะบึกบึนประกอบด้วยความไม่พอใจอะไรสักอย่างซึ่งนิพนธ์เดาเอาว่าเป็นเพราะการมาของเขานี่เองซึ่งเขามิได้บอกเล่า90กับผีบ้านผีเรือนหรือเจ้าที่เจ้าทาง ร่างของนายทหารชรายืนนิ่งเฉยอยู่ครู่ใหญ่คล้ายกับว่ามาสำแดงการให้เห็นว่าวิญญาณของท่านยังอยู่ที่นี่แล้วก็เปิดประตูเดินหายเข้าไปในประตูซึ่งปิดสนิทและนิพนธ์ก็ยังเห็นว่ากุญแจดอกใหญ่ยังคงถูกลั่นไว้อย่างเดิม นิพนธ์ไม่รอช้าเขาสลัดความหวาดกลัวทิ้งไปเสียให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ พื้นผ้าใบและสีที่เตรียมไว้สำหรับเขียนทิวทัศน์ของลำน้ำแควได้ถูกเอามาร่างเป็นภาพใบหน้าอันเหี้ยมเกรียมทะมึงถึงของนายทหารชราผู้นั้นเท่าที่เขาจะจดจำไว้ได้ โดยอาศัยแสงตะเกียงที่ถูกจุดขึ้นอีกดวงหนึ่งทำให้จิตรกรเอกผู้นี้พอที่จะจำเขาหน้าของวิญญาณที่ปรากฏให้เห็นได้บ้างแต่ก็ยังไม่เหมือนนักเพราะได้เห็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น เขาพยายามวาดภาพนี้จนกระทั่งเช้าตรู่จึงเห็นว่าพอจะได้เขาบ้างแล้วก็หากระดาษมาห่อ ส่งให้กับผู้ดูแลซึ่งเอากาแฟมาให้เขาในตอนเช้าแล้วก็บอกว่า ลุงลุงเอาไปส่งที่ทำการไปรษณีย์ด้วย อะไรอะครับ รูปเขาตอบแล้วก็ซดกาแฟด้วยความกระหาย รูปวิวที่ฉันเขียนขึ้นมาตอนเช้านี่เอง เอ้าทำไมเขียนเร็วจังเลยล่ะครับคนเฝ้าถามด้วยความสงสัยและก็มองดูภาพที่ถูกห่อด้วยกระดาษไว้อย่างเรียบร้อย ผมเข้าใจว่าคุณจะเขียนในตอนเช้าวันนี้ไม่นึกว่าจะเขียนตั้งแต่เมื่อคืน เอาเถอะนะลุงฉันจะเขียนเมื่อไหร่ก็ช่างฉันเถอะขอให้ลุงเอาไปส่งตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน เขาพูดแล้วก็ส่งธนบัตรให้คนเฝ้าบ้าน100 บาท ไม่ต้องทอนหรอกนะลุงที่เหลือเป็นค่าจ้างที่ลุงต้องไปไปรษณีย์ คนเฝ้าบ้านไม่ซักถามอะไรอีกต่อไป แกเอาภาพนั้นหนีบจักแร้แล้วก็ลงจากบ้าน ตลอดวันนี้ทั้งวันนิพนธ์พยายามจะเขียนภาพทิวทัศน์ของลำน้ำแควตามที่ได้ตั้งใจไว้แต่ว่าเขาเขียนไม่ได้เพราะหูคอยจะแว่วได้ยินเสียงรองเท้าบูทเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้องที่ลั่นกุญแจตลอดเวลา จนบางครั้งเขาก็ต้องเอามืออุดหูไว้แล้วอยากจะวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นให้พ้นซะ แต่เขาก็ทำไม่ได้เช่นนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้นิพนธ์ยังคงต้องอยู่ที่นี่วันนี้และวันต่อไป ตะเกียงรั้วถูกจุดแขวนไว้ที่กลางห้องอีกครั้งหนึ่งเมื่อสิ้นแสงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะใกล้กับเตียงนอนซึ่งเป็นทั้งโต๊ะกินข้าวและก็โต๊ะเขียนหนังสือคนเฝ้าบ้านยังคงนั่งสนทนาอยู่ด้วยเพราะเมื่อเอาอาหารมาให้ตอนเย็นแล้วก็เลยอยู่คุยกันต่อ และแกก็จะกลับก็เก็บเอาจานอาหารออกไปด้วย นิพนธ์ตั้งคำถามกับคนคนนี้หลังจากรับประทานอาหารมื้อนั้นแล้ว ลุง ที่นี่มีนายทหารชั้นนายพลตายบ้างหรือเปล่า แกสั่นศีรษะปฏิเสธผมก็ไม่ทราบครับก็เรียนคุณแล้วว่าผมเพิ่งจะมาอยู่ก็หมายความว่าเพิ่งจะมารับจ้างเขาเฝ้าบ้านนี้แต่ผมเองก็นอนในเรือนเล็กๆห่างไปจากที่นี่สัก2 เส้นเห็นจะได้ ลุงไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเจ้าของบ้านบ้านนี้บ้างเลยหรอครับ ไม่ทราบเลยครับแกตอบแล้วกลับย้อนถามมาว่า คุณถามทำไมอะครับมีอะไรผิดแปลกหรือครับอ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไร นิพนธ์รีบปฏิเสธเพราะเกรงว่าแกจะเกิดกลัวขึ้นมาแล้วเลยไม่มาให้เขาใช้สอยไหว้วาน เมื่อไม่มีธุระอะไรจะทำแล้วแกก็กลับพร้อมถ้วยจานชามใส่อาหารและจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ตอนเช้า คืนนี้นิพนธ์สวดมนต์ก่อนนอนและบอกเล่า90ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางรวมถึงผีสางเทวดาว่าขออย่าให้มีอะไรมารบกวนเขาเลยแต่ดูเหมือนว่าคำร้องนี้ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะพอสองยามล่วงแล้วนิพนธ์ก็ได้ยินเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้น และประตูบานที่ลั่นกุญแจทองเหลืองดอกใหญ่ก็เริ่มแง้มออกมาช้าๆทีละน้อย ผ้าใบสีและพู่กันเตรียมอยู่แล้วนิพนธ์พยายามขจัดความหวาดกลัวเสียได้สิ้นเชิงเพราะเขาต้องการภาพนั้นมากกว่าความรู้สึกหวาดกลัวสิ่งใดแต่ว่านิพนธ์คาดผิดภาพที่เขาเห็นมันไม่เหมือนกับภาพเมื่อคืนก่อน มันเป็นร่างของชายผมหงอกขาวโพลนไปทั้งศีรษะตาลึกโหลหายเข้าไปในกระบอกตาราวกับว่าบนใบหน้าอันเหี้ยมเกรียมบูดบึ้งนั้นไม่มีลูกกระตาเลยแม้แต่ข้างเดียว ริมฝีปากที่เคยเห็นเหมือนริมฝีปากคนธรรมดากลับหนาเถอะทะและแบะเบี้ยว ทำให้เห็นฟันข้างหน้าเพียงสองซี่โตขนาดฟันม้า พู่กันที่นึกว่าจะป้ายสีลงไปบนผืนผ้าใบยังคงถูกจับนิ่งงันอยู่เช่นนั้นเขาไม่อาจจะวาดภาพอะไรลงไปได้เพราะมันน่ากลัวน่าขนพองสยองเกล้าแก่ผู้ที่ได้พบเห็น และแม้ว่าเขาจะพยายามขจัดความหวาดกลัวให้พ้นไปจากความรู้สึกของตัวเองสักเท่าใดก็ไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ ร่างกายอันน่าเกลียดน่ากลัวนี้หาได้ยืนนิ่งอยู่เฉยเหมือนเมื่อคืนที่แล้วแต่กลับเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้านิพนธ์ซึ่งขณะนี้เขาเองก็มีสภาพเหมือนคนไร้สติเพราะเพียงแต่จ้องมองภาพนี้อยู่เฉยๆโดยปราศจากความรู้สึก แกไป ไปซะจากที่นี่ ที่นี่บ้านฉันไม่ใช่บ้านของแก แกจะมาอยู่ไม่ได้ ไป ไป มันเป็นเสียงที่ทั้งห้าวและเด็ดขาด สุนัขข้างบ้านก็เริ่มหอนโจขึ้นมาทันทีที่ชายคนนี้พูดจบ นิพนธ์มองเห็นมือซึ่งนิ้วปุ้มปู้โตเบอเร่อของชายคนนี้ยกขึ้นชี้มาที่หน้าของนิพนธ์แล้วก็ส่งเสียงห้าวๆน่าหวาดกลัวออกมาอีกครั้ง แกต้องไป มิฉะนั้นแกจะต้องตาย ฉันขอเตือนแกเป็นคืนสุดท้าย จากนั้นร่างอันน่าขนพองสยองเกล้าของชายผู้นี้ก็เดินหายเข้าไปในประตูและบานประตูบานนั้นก็ปิดและลั่นกุญแจของมันเองโดยไม่มีใครมาแตะต้อง นิพนธ์นั่งตกตะลึงพรึงเพริดอยู่เช่นนั้นครู่ใหญ่จึงได้สติสิ่งแรกที่เขาจับมันขึ้นมาก็คือขวดเหล้าซึ่งถูกยกขึ้นกรอกลงไปในคอโดยไม่ต้องใช้ถ้วยหรือว่าแก้วและก็ไม่รู้ว่ากรอกเข้าไปมากน้อยเท่าไหร่เพราะรู้เพียงว่าเขาดื่มน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา จากนั้นเมื่อรวบรวมสติที่เสียไปกลับคืนมาพอที่จะจับพู่กันขึ้นมาเขียนภาพได้แล้ว เขาก็เขียนมันลงไปในผืนผ้าใบตามรูปร่างลักษณะใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวเท่าที่นิพนธ์จะจำได้ และได้ถูกส่งไปอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่สองให้แก่ผู้จัดการร้านค้าของเก่าที่จ้างเขามาวาดภาพทิวทัศน์ของลำน้ำแควอันสวยงาม และภาพนี้ก็ได้ถึงมือผู้จัดการตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เพราะเหตุที่นิพนธ์ไม่ได้ส่งภาพที่เขาต้องการไปให้ผู้จัดการกับเลขานุการสาวจึงต้องขึ้นรถมาที่บ้านนี้และได้พบกับตาแก่เฝ้าซึ่งแกปฏิเสธว่า ผมก็ไม่ทราบว่าแกหายไปไหนนะครับเมื่อเช้าเอากาแฟขึ้นไปให้ก็ไม่เห็น เห็นที่นอนยุ่งเหยิงคล้ายกับมีการต่อสู้หรือว่าดิ้นรนอยู่บนนั้นและผมก็ไม่ได้พบแกอีกเลยผมเข้าใจว่าแกคงไปหาวิวทางโค้งแม่น้ำโน้นกระมังครับ เขามีอาการเป็นยังไงบ้างล่ะ ทีแรกก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับแต่มาหลังๆรู้สึกว่าหน้าแกซีดๆแล้วก็ดูซูบลงไปไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานั่งซึมตาลอยทั้งวันถามแกคำหนึ่งแกก็ตอบคำหนึ่งแต่แกก็ไม่เห็นบอกนะครับว่าแกเป็นอะไรเขาคงไม่สบายแหละ เลขานุการสาวเอ่ยขึ้นไม่ได้ฟังอาการกิริยาของช่างเขียนเอกคนนี้ ใช่เขาคงไม่สบาย ผู้จัดการเห็นด้วยแล้วก็หันมาทางคนเฝ้าบ้าน งั้นลุงพาฉันไปที่บ้านหน่อยสิ บางทีวันนี้ฉันอาจจะพาเขากลับไปที่กรุงเทพเลยก็ได้ ได้สิครับ แกตอบแล้วก็เดินนำหน้าเลี้ยวเข้าประตูบ้านอันใหญ่โตนั้นพอมาถึงบันไดและเมื่อขึ้นไปจนสุดบันไดประตูห้องซึ่งเปิดกว้างอยู่ทั้งสองบาน ทำให้มองเข้าไปเห็นใครคนหนึ่งกำลังนั่งเขียนภาพอยู่ริมหน้าต่างแต่ว่าหันหลังให้ เลขานุการสาวยิ้มออกมาเมื่อเห็นนิพนธ์ยังคงนั่งเขียนภาพอยู่ที่นั่นเพราะเพียงแต่เห็นข้างหลังหล่อนก็จำได้ซะแล้วรูปร่างไม่มีผิดเพี้ยนไปว่าจะเป็นคนอื่นผู้จัดการเองก็ดีใจที่ได้เห็นเขาเป็นปกติ อ้าวก็ไหนลุงบอกว่าไม่รู้ว่าเขาไปไหนไงล่ะเขาอยู่ที่นี่ไง ตาคนเฝ้าเกาหัวยิกยิกด้วยความประหลาดใจ เอ๊ผมก็เพิ่งลงไปจากห้องนี้เมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็ไม่เห็นแกอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนเตียงก็ไม่มีที่หน้าต่างก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มีแล้วแกไปหลบอยู่ที่ไหนน้า ผู้จัดการยกมือห้ามเอาละเอาละเขาจะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะเดี๋ยวนี้ฉันพบเขาละ แล้วเขาก็ก้าวเข้ามาในห้องพร้อมด้วยเลขานุการสาวเดินเคียงข้างเข้ามาและมาหยุดอยู่ห่างจากนิพนธ์ประมาณไม่ถึง2 ก้าว แต่เขาก็คงเขียนภาพนั้นต่อไปหาได้เหลียวมาดูไม่ นิพนธ์เขียนเพลินเชียวนะไม่หันมาดูกันบ้างเลย ผู้จัดการพูดแล้วก็หัวเราะที่เห็นเขาเอาใจใส่ต่องานจนกระทั่งไม่หันมาต้อนรับทั้งๆที่เขาก็เดินทางมาจากกรุงเทพ แต่นิพนธ์ก็ยังคงเขียนภาพอยู่เฉยๆจนผู้จัดการต้องเอ่ยขึ้นว่า นี่ไอ้รูปนั่นน่ะวางมือซะเดี๋ยวนี้ก็ได้นะหันมาพูดกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วถ้าอยากจะกลับไปพร้อมกันก็ได้ผมก็เห็นใจเพราะว่าที่นี่มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ผู้จัดการพูดจบนิพนธ์ก็เหลียวมา ร่างกายของเขาไม่ผิดอะไรกับนายนิพนธ์จิตรกรที่มีฝีมือเยี่ยมที่กำลังนิยมชมชอบกันอยู่เวลานี้ แต่ใบหน้าของเขานะสิ มันไม่ใช่นิพนธ์มันไม่ใช่ช่างเขียนฝีมือคนนั้น มันเป็นใบหน้าที่ผู้จัดการถึงกับตกใจตาค้าง แม่เลขานุการสาวส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจกลัวแล้วฟุบหน้าลงกับแขนผู้จัดการเพราะหล่อนจำได้แม่นยำว่าใบหน้าของนิพนธ์ที่หันมาหาหล่อนนั้นเป็นใบหน้าเดียวกัน กับภาพสีน้ำมันที่เขาเขียนส่งไปให้ครั้งหลังนี้เป็นภาพที่สองนับตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้